G-View คอมพิวเตอร์เคสและ Power Supply
สวัสดีค่ะ มาพบกับ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อรู้ทันเทคโนโลยีเตรียมพร้อมก้าวสู่สากลกันค่ะ เชื่อว่าในตอนนี้หลายๆ คนก็คงจะคุ้นเคยกับตัวย่อ AEC ที่มักจะได้เห็นได้ยินกันอยู่รอบตัวแทบจะทุกวันแล้วนะคะ บางคนอาจจะสงสัยค่ะว่าคืออะไร แล้วจะเกี่ยวข้องอะไรกับ IT ตรงไหน วันนี้มาดูคำตอบกันค่ะ ขอพูดแบบย่อๆกันก่อนนะคะว่า AEC หรือว่า ASEAN Economic Community หรือว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยก็คือการรวมตัวกันของประเทศในอาเซียนให้เป็นตลาดและฐานการผลิตเดียว มีการเคลื่อนย้ายเงินทุนสินค้าบริการแรงงานฝีมือร่วมกันโดยเสรี ก็เพื่อส่งเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันของภูมิภาคอาเซียนในเวทีโลก ที่ชาติอาเซียนเขากำหนดเป้าหมายไว้ในปี ห้าแปด นี้เองนะคะ และเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนี่แหละค่ะ ก็คือเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ได้ ในตอนนี้ประเทศสมาชิกต่างก็เริ่มเตรียมพร้อมเพื่อให้บรรลุแผนที่วางไว้ ทั้งการเชื่อมต่อความเร็วสูงเช่น High Speed Internet การพัฒนาด้านพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีอื่นใดอีกที่ต้องเตรียมพร้อมกันบ้าง เราไปฟังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
จากเรื่องของการสื่อสารล่ะคะ มีเทคโนโลยีด้านอื่นๆที่เราเตรียมพร้อมรองรับไว้ไหมคะ
สิ่งหนึ่งที่ในภูมิภาคของเราประสบคล้ายๆกันเหมือนๆกันก็คือเรื่องของภัยพิบัตินะครับ
อืม
ในเรื่องของการที่เราจะร่วมกันในฐานะของการเป็นประชาคมในการที่จะดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยก็มีการแลกเปลี่ยนนะครับในเรื่องของข้อมูลซึ่งกันและกันรวมไปถึงเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถที่จะเชื่อมโยงแล้วก็นำเอาประโยชน์ของข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาบริหารจัดการแล้วก็ใช้งานร่วมกันตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีการเตรียมการ
ค่ะ ค่ะ ได้คุยกันไว้แล้วด้วย
กันเอาไว้นะครับและก็อีกส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันก็เป็นเรื่องของการทำธุรกิจเราจะเห็นว่าบางประเทศที่มีระบบที่สมบูรณ์นะครับมีโครงสร้างพื้นฐานที่ยอดเยี่ยมเนี่ยสามารถที่จะทำธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ประหยัดเวลาในการทำธุรกิจโดยภาพรวมตั้งแต่เริ่มต้นในการเจรจาจนกระทั่งถึงปิดเคสของการซื้อขายเนี่ยเขาใช้เวลาสั้นมากนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทางประเทศไทยรวมถึงประเทศในภูมิภาคเนี่ยเราได้ร่วมมือกันในการที่จะหาวิธีการที่ดีที่สุดในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นเกิดความง่ายในการที่จะทำธุรกรรมต่างๆ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมมีได้พูดคุยกันแล้วในภูมิภาคว่าเราจะต้องใช้ format ไหนที่ตกลงเป็นมาตรฐานร่วมกัน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
ส่วนที่สำคัญมากก็อาจจะมีความต่างกันนั่นก็คือเรื่องของกฎหมายนะครับเพราะว่าภูมิภาคของเราเนี่ยมีความแตกต่างกันทั้งเรื่องของเชื้อชาติและศาสนารวมไปถึงตัวบทกฎหมายด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะมาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็คงจะพอมองเห็นทิศทางของไทยในอนาคตที่จะก้าวเข้าสู่ AEC ที่ขับเคลื่อนด้วย ICT กันแล้วนะคะ ในตอนต่อไปมาดูกันค่ะว่าเราคนไทยจะต้องเตรียมพร้อมอะไรกันบ้าง พบกันใหม่ในวันอังคารหน้านะคะ สวัสดีค่ะ